ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโด สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม ในฤดูกาลทั้ง สี่ ของผืนแผ่นดินและทะเลที่อุดมสมบูรณ์ เราจะพาท่านเดินทางท่องเที่ยวอย่างเพลิดเพลินไปกับมนต์เสน่ห์ของฮอกไกโด
เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ชิเรโทโกะซึ่งอยู่ทางตะวันออกของฮอกไกโดครับ
อ๋อชิเรโทโกะ
ธรรมชาติที่ยังเป็นความภูมิใจของฮอกไกโดเรากับแดนสวรรค์ของสัตว์ป่าแต่เสน่ห์ของชิเรโทโกะไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ <laughs> มีความสุข
โอ้ยน่ากินมาก
ว้าวหอยเม่น
สัมผัสกับหน้าร้อนที่คาดไม่ถึงพบความอร่อยสดใหม่จากทะเลชิเรโทโกะกันเลยนอกจากนี้ยังมีพิซซ่าหน้าผักของคาเฟ่ในเมืองโคชิมิสุด้วย
โอ้โหเครื่องเยอะมากเลย
โอ้น่าทานจัง
วันนี้ขอแนะนำทริปชิมของอร่อยในฤดูแบบจุใจไปเลยครับ
ครับ
อืม
มาถึงชิเรโทโกะแล้วครับฝนตกลงมาซะได้แต่ก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายดีนะครับเอาละงั้นเราไปกันเลยครับเชิญครับ แหล่งท่องเที่ยวดังที่มีผู้มาเยือนกว่า ห้าแสน คนต่อปีทะเลสาบทั้งห้าแห่งชิเรโทโกะ เพื่อให้หมีและกวางสามารถอยู่ได้ตามธรรมชาติ จึงมีการสร้างสะพานไม้ยาวไปถึงทะเลสาบ ซึ่งไม่ว่าใครก็สามารถเดินไปได้ฟรีครับ ตลอดแนวจะมีการขึงลวดไว้ แล้วก็ตรงนี้มีป้ายเขียนไว้ด้วยครับ รั้วไฟฟ้าอันตราย ตรงนี้จะมีกระแสไฟฟ้าวิ่งอยู่ครับ ติดตั้งไว้เพื่อป้องกันไม่ให้หมีปีนขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยนะครับ <laughs> อย่าเจอหมีจังเลย <laughs> แต่ว่าเพื่อความปลอดภัย <laughs> ไม่เจอก็ได้ <laughs> อ๋อตรงนั้นมีกวางด้วย ซูมไปที่ก้นกวางเลย
โอ้
จริงด้วย
ใช่จริงด้วย
<laughs> รอบบริเวณทางเดินไม้จะเห็นก้นน่ารักน่ารักของกวางเอโซเพียบเลยครับท่ามกลางธรรมชาติอันกว้างใหญ่นี้
ครับ <laughs>
และตรงนี้คือจุดชมวิวที่มองเห็น
อ
อ๋
ทะเลสาบแต่วัน
ื ม
อ
นี้อย่างที่เห็นแล้วครับมีหมอกหนาปกคลุมถึงแบบนี้ก็แปลกตาไปอีกแบบนะแต่เราก็อยากเห็นทะเลสาบชิเรโทโกะในวันที่
อืม ครับ
โอ้
ท้องฟ้าแจ่มใสอะเนอะ
ใช่
อยากเห็นค่ะ
ใช่อยากเห็นอยากเห็น
ใช่
ค่ะ
มากครับ
ใช่
ว้า
ครับ
ว้า
วสุดยอดไปเลย
วสุดยอดอืม
<laughs> และนี่คือภูเขาชิเรโทโกะที่สะท้อนอยู่บนผิวน้ำเป็นภาพที่น่ามหัศจรรย์จริง
โอ้โหทำไมพวกเราไม่ได้เห็นนะ
โอ้ นั่นน่ะสิ
ๆ <laughs> เป็นวิวที่ถ้าใครได้เห็นจะต้องมีความสุขไปชั่วชีวิต
โอ
นั่น้สิ
แน่ๆเลย
จริงค่ะ
จะได้เห็นไหมเนี่ย
นอกจากธรรมชาติที่สวยงามในหน้าร้อนแล้วยังมีของอร่อยด้วยครับ ร้านอาหารอาราโซคุมาโนยะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองอุโทโระเปิดมา สามสิบห้า ปีแล้วเป็นร้านดังเลยนะครับคนนี้เป็นเจ้าของร้านผมอยากทานของอร่อยตามฤดูของอุโทโระ
ครับ
กลางหน้าร้อนของชิเรโทโกะนะครับ
อ๋อครับครับ
มีอะไรบ้างครับแนะนำด้วย
คือของตามฤดูก็คงจะเป็นหอยเม่นนั่นแหละครับ
อ๋อ หอยเม่นเหรอ
ครับหอยเม่นอุโมโระนะดีที่สุดเลยครับ
หอยเม่นที่หาทานได้ถึงเดือนสิงหาคมเท่านั้น ข้าวหน้าหอยเม่นดิบครับใช้หอยเม่นพันบาฮุนจากอุโทโระถึงแปดตัวใส่มาเต็มชามเลยครับ สุดยอดเลยจะทานแล้วนะคร
เชิญเลยครับเชิญครับคัรับ
บ อืม
เป็นไงครับ
<laughs> มีความสุข
<laughs> ใช่ไหมล่ะครับ <laughs> ครับ
<laughs> พูดอะไรไม่ออกเลยครับ ทั้งหวานรสชาติก็เข้มข้นแทบอยากจะอมไว้ในปากตลอดเวลาแต่ก็อยากกลืน <laughs> เป็นหอยเม่นที่ผมไม่ชอบเอาซะเลย
โอ้ครับ
คือมันอร่อยเกินไปนั่นเองนะครับ ไม่อยากกลืนเลยอ่ะ
<laughs> ครับครับ
เอ๋มีราเมงด้วยเหรอ
อืมนั่นสิ
ครับราเมงใส่หอยเม่นบาฮุนสด
โอ้โห
แล้วก็ปูรวมถึงกุ้งฮอกไกชิมะ
โอ้
เป็นราเมงสุดหรูที่ใส่อาหารทะเลมาเพียบ
โอ
อลังการ
้ยอ
เลยครับ
มาก
ร่อยแน่เลยชามนี้
โอ้โห
อ่า อ่า <laughs> มีความสุขจังเลย ถึงจะไม่ใส่หอยเม่นก็เป็นราเมงที่อร่อยมากแล้ว แต่ยิ่งใส่หอยเม่นลงไปรสชาติยิ่งเข้มข้นขึ้นแถมยังกลมกล่อมอีกด้วยนะครับเหมือนหอยเม่นมันช่วยได้มากเลยนะครับเมนูนี้
ครับอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับ
เหมือนรสชาติรวมกันเป็นหนึ่งเลย
ครับผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ ครับ
ระหว่างเดินทางได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินสวยๆด้วยล่ะครับ
โอ
สัตว์ทะเลที่นี่เติบโตท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามจริงๆ
้
บุฟเฟ่ต์มื้อเย็นของโรงแรมที่ทานได้ไม่อั้นอาหารซึ่งใช้วัตถุดิบชั้นดีของอุโทโระมีให้ทานมากกว่าห้าสิบอย่างเลยล่ะครับ
โอ้โหครับครับเยอะมาก
ในจำนวนนั้นผมขอแนะนำซาชิมิสดๆจากปลาในท้องถิ่นครับ
ครับถ้าเป็นหน้านี้ของชิเรโทโกะผมขอแนะนำปลาอาโอโซยนี่เลยครับ
ครับ ครับ ปลาอาโอโซ
ครับแล้วก็ปลาคุโรกาเรนี่ครับ
ยกับ ว้า
ครับ
วแลกออกมาแล้วเป็นแบบนี้เหรอครับว้าวสวยมากเลย
ครับใช่ครับ
สวยและทานได้ไม่อั้นเลยใช่ไหมล่ะครับ
โอ้ยทานได้ไม่อั้นเลยครับ
ครับ
แถมยังทำข้าวหน้าตามใจฉันได้ด้วย
<laughs> โอ้โหนั่นใส่เยอะขนาดนั้นเลยเห
<laughs> สุดยอดเลยครับ
นั่นน่ะสิ
ใช่ครับ
รอเนี่ย
โอ้โห
เพราะเป็นบุฟเฟ่จะใส่ไข่แซลมอนเยอะขนาดไหนก็ได้
โอ้โห
ดูเหมือน
โอ้โห
จัดเต็ม
เชฟ จะแนะนำให้ทานแบบนี้นะครับ
โอ้ใช้แทน
โอ้โห
สุดยอด
โชยุได้ด้วยเหรอเนี่ย
ครับและนี่คือข้าวหน้าตามใจฉันของยามาจิเคซุเกะจะทานแล้วนะครับ
เป็นไงคะ
อืม อืมกรอบกรุบๆเลยครับเพราะใช้ไข่แซลมอนแทนโชยุ มันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับ เป็นรสชาติที่หรูหราอลังการจริงๆ อยากขอบคุณทะเลเลย ขอบคุณครับ
ใส่ไข่แซลมอนแทนโชยุเหรอ
อื้อหือใส่เยอะเลยนะ
เป็นบุฟเฟ่ที่ได้รสชาติจากทะเลจริงๆ เต็มอิ่มกับรสชาติอาหารทะเลของชิเรโทโกะแบบสุดๆไปเลย
ใช่แบบนี้สุดยอดไปเลย
แล้วผมก็มาดูทุ่งดอกไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาติครับ อ่าวิเศษไปเลย ดอกไม้พวกนี้แถมยังได้กลิ่นหอมๆด้วยนะครับ หลากสีสันดีจริงๆ ได้ชมดอกไม้ใกล้ๆเนี่ย มันดีจังเลยนะครับ ที่ได้มาเห็น และได้มาสัมผัสแบบนี้
เพลินไปเลยล่ะสิท่าฮะ
ครับ สวนดอกไม้โคชิมิสุเป็นทุ่งดอกไม้ตามธรรมชาติที่ตั้งขั้นระหว่างทะเลสาบและทะเล แถมยังเป็นเนินทรายแนวยาวด้วยครับ ผมได้สอบถามผู้ดูแลดอกไม้ที่นี่มากว่า ยี่สิบ ปี คุณคุมิโนะด้วย
ครับ คือถ้าเป็นช่วงนี้ของทุกปีดอกไม้นี่กำลังสวยเลยนะครับ
ครับ
แต่ปีนี้สภาพอากาศแปรปรวนเลยบานช้า
อ๋อ ดอกไม้ดูเยอะขนาดนี้ยังถือว่ายังไม่บานอีกเหรอครับ
ครับปกติจะเยอะกว่านี้
ช่วงเดือนสิงหาคมจะมีดอกไม้กว่า สี่สิบ ชนิดบานสะพรั่ง แค่ได้ชมดอกไม้สวยๆ ผมก็อารมณ์ดีขึ้น และเพราะผมเป็นนักร้องก็เลยเผลอร้องเพลงออกไปเลยล่ะ
อุ๊ย
โอ้ร้อง
ครับ
ร้องด้วยเหรอ
เพลงด้วย
<laughs> แล้วใช่กุหลาบญี่ปุ่นหรือเปล่าครับนั่นน่ะ ใช่ไหมครับด้านโน้น
โอ้นั่นเหรอใช่ใช่
เออ เพลงที่ผมร้องมีเพลงที่เกี่ยวกับดอกกุหลาบญี่ปุ่นด้วยครับ
โอ้ อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ
ชื่อเพลงเสน่หากุหลาบญี่ปุ่นจะลองฟังไหมครับ
โอ้ โอ้โอ้เอาเลย
ลองฟังดูนะครับ
อ้าวอ้าวอยากลองก็ลอง
赤い浜なす砂の花って言うんです。
โอ้เพราะจังเลย
เป็นไงครับ
<laughs> ไปต่อดีกว่า
<laughs> ครับ
<laughs> เพราะเพราะครับ
ขอบคุณครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> เออ
โอ้ นี่ครับ อีกฝั่งเป็นทะเล เฮ้ เป็นสถานที่ที่วิเศษไปเลย เหมือนอยู่ตรงกลาง
เออ
ระหว่างทะเล และทะเลสาบสินะครับเนี่ย
ใช่ตรงนั้นคือทะเลสาบโซฟุสึโกะ เนี่ย
ในบรรดาเพลงที่ผมร้อง <laughs> มีชื่อของทะเลสาบฟูเรนด้วย
อ๋ออีกแล้วเหรอ
ไหนๆก็มายืนตรงนี้แล้ว จะลองฟังไหมครับ
อ้าว อ้าว อ้าวฟังก็ฟัง
とくつこってね。
อืม เออ
<laughs> คุณคิมิโนะเป็นคนดีมากเลยนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ผมร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
เขาบอกข้อมูลบางอย่างให้ผมด้วยล่ะ
โอ้
มีร้านร้านหนึ่งที่ผนังร้านเป็นกำแพงดินด้วยนะครับเท่าที่จำได้
อ๋อครับกำแพงดินแบบที่ฮิตๆน่ะเหรอครับ
ใช่ใช่ ใช่แล้วจะเป็นกำแพงเป็นดินเลยใช่เขาสร้างอย่างนั้นน่ะ
อ๋อครับ เป็นแบบโบราณอนุรักษ์ไว้นะครับ
เออใช่ใช่
ที่จริงแล้วที่นี่คือคาเฟ่ที่อารมณ์ที่แตกต่างแถมยังได้ทานพิซซ่าแสนอร่อยจากผักท้องถิ่นด้วยล่ะครับ ดื่มด่ำกับสัมผัสแห่งฤดูกาลของฮอกไกโดในหน้าร้อนและตอนนี้กำลังไปร้านแนวใหม่ที่คุณลุงบอกนะครับ ร้านนี้แน่เลย กำแพงดินครับ โอ้เป็นตึกที่โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยดูสิครับ
โอ้โหสวยจริงๆนะ
โอ้คลาสสิกคลาสสิก
อ่าเข้าไปดูหน่อยซิมีอะไรมั่ง
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ
ร้านนี้สุดยอดไปเลยอ่ะ ไม่ทราบขายอาหารแบบไหนบ้างครับ
ขายอาหารเอเชียครับ
ครับ
ครับ ซุปและแกงกะหรี่กับพิซซ่าที่ทำขึ้นมาเองครับ
ชื่อร้านคาเฟ่ทำเองซุยบะ ไม่เพียงแต่อาหาร
อ๋อ
สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดก็ทำเองหมดเลย
อืม
โอ้
ครับ
สถานที่น่านั่งนะ
สวยสวยสวย
ครับคุณทาคาชิเจ้าของร้านใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วเอเชีย แล้วก็ฝึกทำอาหารไปด้วย
อืมเก่งนะเนี่ย
จากนั้นก็กลับมาที่โคชิมิสุ
โอ
อืม
ซึ่งเป็นบ้าน้เกิดของเขา ร่วมกันสร้างอาคารนี้ขึ้นมากับเพื่อนๆนะครับ
โอ้ทำเองหมดเลย
อืม
โอ้โห
ครับ ร้านให้ความรู้สึกเหมือนท่องเที่ยวอยู่ต่างประเทศเลยครับ
จริงด้วยนะเหมือนรีสอร์ทเลยนะนั่นน่ะ
อือหือ
ครับ
โอ้เหมือนมากสวย
สวยมากครับ นี่คือเมนูที่ร้านภูมิใจเสนอพิซซ่าหน้าผักรวมครับ ใส่หน่อไม้ฝรั่งโกโบและฝรั่งจากสวนของเกษตรกรที่รู้จักกัน
ครับ
ถึงพิซซ่าจะเป็นอาหารตะวันตกแต่ดูเหมือนเขาจะปรุงรสแบบเอเชียนะครับ
อืม โอ้รถแบบเอเชียด้วยอย่างนั้นเหรอครับ
อืม
อืม
เป็นไงคะ
เดี๋ยวครับ
อื้อหือพูดไม่ออกเลย
อือหือลีลาการซูด
อืม
โอ้
พิซซ่า
อืม อืม <laughs> กรอบอร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ผักสดมากๆแต่ยังนุ่มเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน และรสสัมผัสที่สุดยอดเลยครับ เหมือนได้ทานพิซซ่าที่สดใหม่
ครับ
แถมยังใส่เครื่องเทศของเอเชียด้วย
ใส่สมุนไพรเครื่องเทศและซอสมะเขือเทศนะครับ
อ่า ครับพิซซ่าที่เผ็ดร้อนด้วยเครื่องเทศ รสชาติที่เกิดจากการเดินทางของร้านที่ใส่ใจทำกับมือ
<laughs> ครับ
เหมือนไปเที่ยวมาเลยล่ะครับ
เอา ก็ไปเที่ยวมานี่เออ
อ๋อก็ใช่เนาะก็เที่ยวอยู่
ใช่สิ
<laughs> แต่เหมือนอยู่ที่ไหนสักแห่งเลยครับ
แม่ ได้บรรยากาศสุดๆไปเลยนะครับร้านนี้นะ
อือหือ มีเอกลักษณ์
ครับ
แนวมาก
ดีนะคะ
ครับเป็นฤดูกาลที่ดีจริงๆครับทั้งอาหารทะเล
ครับ
และผักต่างๆเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์มากเลยล่ะครับ
ใช่แล้วครับครับเพราะถูกห้อมล้อมด้วยธรรมชาติของชิเรโทโกะเข้าใจเลยว่าทำไมรสชาติของมันถึงได้อร่อยเป็นพิเศษนะครับ
อือหือ
ยอดเยี่ยมจริงๆ
อืมสีเขียวเต็มไปหมด อากาศก็สดชื่น คราวนี้เราไปเต็มอิ่มกับโอนุมะในหน้าร้อนกันค่ะ ว้าวยาฮู จุดมุ่งหมายในการเดินทางคือแหล่งรีสอร์ทซึ่งเป็นหน้าตาของฮอกไกโดใต้ โอนุมะ วันนี้จะมาแนะนำธรรมชาติที่พบได้เฉพาะในหน้าร้อน และของอร่อยที่หาทานได้ที่นี่เท่านั้นให้ชมค่ะ
อืม
ตัวอย่างเช่น
นักแสดงสาวอย่างคุณโคยุกิหรือคุณฮาเซกาวะเคียวโกะ
เราไปเยือนร้านอาหารที่เหล่านักแสดงสาวหลงรักในรสชาติ
เอ๊ะ
นอกจากนี้ โอ้โห สุดยอดเลยล่ะค่ะ พบแล้วจานเด็ดใหม่ล่าสุดประจำปีนี้ การรวมตัวระหว่างแฮมเบอร์เกอร์และของดีจากฮาโกดาเตะ แท้จริงแล้วมันคืออะไร วันนี้รายการของเราได้รวบรวมเอาไว้ทั้งหมด ทั้งธรรมชาติและของอร่อย พบกับสถานที่เปี่ยมเสน่ห์อย่างโอนุมะในหน้าร้อนได้เลยค่ะ ดิฉันได้ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแห่งเดียวในฮอกไกโดใต้นะคะ
ครับ
ค่ะ
อย่างที่โอนุมะค่ะ
โอ้โหอัศจรรย์มากเลยนะครับ
ค่ะ พบกับธรรมชาติในหน้าร้อนและเมนูท้องถิ่นใหม่ล่าสุดที่หาทานได้ที่นั่น เชิญชมทั้งสองอย่างนี้ได้เลยค่ะ ว้าว ไหนๆก็ได้มาโอนุมะทั้งที เราไปล่องเรือชมทะเลสาบกันดีกว่าค่ะ
โอ้โหสวยงามมาก
และที่นี่คือท่าเรือนำเที่ยวที่ตั้งอยู่ในสวนโอนุมะค่ะ ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อครับ
ในช่วงนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะบอกหน่อยสิคะ
ครับ เอ่อ ถ้าเป็นช่วงนี้เราจัดทัวร์ที่มีเฉพาะหน้าร้อนด้วยนะครับ
โอ้ทัวร์เฉพาะหน้าร้อนเหรอคะ
ครับใช่ครับ
ขึ้นเรือลำนี้ไปเลยเหรอคะ
เออไม่ใช่เรือลำใหญ่แต่เป็นเรือหาปลาลำเล็กทางด้านโน้นเลยครับ ครับ
อ๋อ เรือหาปลาลำนั้นเหรอคะ
ครับใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่เรือนำเที่ยวลำใหญ่ แต่เป็นทัวร์เรือหาปลาลำเล็ก
เอ๊ะ
จุดประสงค์ก็คือพาไปชมดอกไม้ให้ถึงที่ ไม่ใช่ชมแบบธรรมดา ว่าแต่จะมีดอกไม้แบบไหนบานให้ดูกันบ้างนะ
โอ้
ว้าวอย่างกระเทพนิยายเลยค่ะ ดูตรงนั้นสิคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ได้อยู่ตรงนี้แล้วแทบไม่อยากจากไปไหนเลยนะคะ เกาะเล็กเกาะน้อยที่ลอยอยู่นั้น เกิดจากสะเก็ดของภูเขาไฟคามากาทาเคะที่ปะทุออกมาค่ะ
เอ๊ะ
ราวกับสวนแบบญี่ปุ่นที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเลยก็ไม่ปานนะคะ
ใช่ครับมหัศจรรย์จริงๆเลยนะครับเนี่ยครับ
เอ๊ะ ดอกขาวๆนั่นเหรอคะ
นี่คือดอกซุยเรนที่หาชมได้เฉพาะทัวร์หน้าร้อนช่วงนี้เท่านั้นนะครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อ ดอกไม้ที่บานเฉพาะหน้าร้อนดอกซุยเรน
ครับใช่ครับ
จะบานเฉพาะช่วงต้นเดือนกรกฎาคมถึงกลางสิงหาคมเท่านั้น
ครับ
ช่วงที่ไปเป็นช่วงพีคพอดีเลยค่ะ ดอกซุยเรนจะบานบริเวณน้ำตื้น ซึ่งเรือนำเที่ยวใหญ่ๆเข้ามาชมไม่ได้ จึงต้องนั่งเรือลำเล็กมานั่นเองค่ะ
ครับไม่ได้มีแค่นี้นะครับแต่มันยังบานไปทั่วถึงด้านในจนถูกเรียกว่าทุ่งดอกไม้หน้าร้อนด้วยนะครับ
อ๋อ แสดงว่ายังมีเยอะกว่านี้อีกเหรอคะ
ครับมีเยอะครับ
ข้างหน้ามีทุ่งดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานโอนุมะแห่งนี้ด้วยค่ะ ดูสิคะ บนผิวน้ำเต็มไปด้วยทุ่งดอกซุยเรนค่ะ
ครับจากตรงนี้ถึงด้านในมีดอกซุยเรนเพียบเลยนะครับ
この
จากตรงนี้ไปราวร้อยเมตร เป็นทุ่งดอกซุยเรนหมดเลยค่ะ เหมือนอยู่ในสวรรค์เลยนะคะ
ว้าว ขาวไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
もうまさにだ。
แค่ได้อยู่ตรงนั้นก็รู้สึกผ่อนคลายจนจิตใจสงบขึ้นมากเลยล่ะค่ะ
ครับเห็นแบบนี้เราอยากไปบ้างจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะคะ
ครับ โอ้
ถ้าอย่างนั้นเรามากันที่ร้านขายของหน้าท่าเรือนำเที่ยวเมื่อสักครู่กันค่ะ มีจานเด็ดล่าสุดที่น่าตกตะลึงรออยู่
ครับ
มันคืออะไรนะ โอ้
อะไรเอ่ย
<laughs> สุดยอดเลยล่ะค่ะ ใส่มาเยอะขนาดนี้เลย ดูสิคะ
ว้าว
บนเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ มีบางอย่างใส่มาให้เพียบเลยค่ะ นี่คือเบอร์เกอร์ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อฤดูใบไม้ผลิ เป็นเบอร์เกอร์ปลาหมึกเส้นนั่นเองค่ะ
โอ้ราคาถูกมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ไหมคะ นี่คือเบอร์เกอร์ที่ใส่ปลาหมึกเส้นของดีแห่งฮาโกดาเตะแบบจุใจเลยละค่ะ ทำไมถึงใส่ปลาหมึกลงในเบอร์เกอร์ล่ะคะ
อ๋อ ค่ะปลาหมึกเส้นของร้านที่อยู่ข้างๆอร่อยมากเลยนะคะและคิดว่าถ้านำมาใส่แฮมเบอร์เกอร์ร้านเราก็น่าจะดีนะคะ ค่ะ
ด้วยเหตุนี้จึงลองแวะไปที่ร้านข้างๆดูนะคะ
อ่าครับ
เป็นร้านที่ขายของอย่างอื่นจริงๆค่ะ
อืม
ติดป้ายที่เขียนว่าปลาหมึกเส้นด้วย
โอ้
อ๋อ จริงด้วยค่ะ มีปลาหมึกเส้นออกมาเต็มเลย นี่ไงคะ
ใช่ครับ
แถมยังไม่อยู่ในเบอร์เกอร์อันนี้ด้วยอ่ะ นี่ไงคะ ว้าว ที่นี่คือร้านที่ผลิตปลาหมึกเส้นโดยเฉพาะค่ะ โดยนำปลาหมึกที่ตกได้สดๆในฮาโกดาเตะมาย่างแล้วรีดก่อนตัดเป็นเส้นๆ และเบอร์เกอร์แบบใหม่ไส้ปลาหมึกเส้นนี้ก็คือเมนูที่เกิดจากความใกล้ชิดของทั้งสองร้านนั่นเองค่ะ โดยพนักงานร้านจะเดินไปเอาปลาหมึกเส้นที่ร้านข้างๆ ทันทีที่มีลูกค้าสั่งเลยละค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเลย
และจากนั้นนะคะก็จะนำมาใส่ในเบอร์เกอร์อย่างอลังการ
โอ้โห ใส่เยอะด้วยนะครับเนี่ย
แล้วรสชาติที่เราอยากรู้ล่ะ จะเป็นยังไงบ้าง จะทานแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม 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 นุ่มมากค่ะ อืม เบอร์เกอร์ก็อร่อย ปลาหมึกเส้นกับแฮมเบอร์เกอร์ มันเข้ากันมากกว่าที่คิดค่ะแต่พูดตามตรงมันก็ทานลำบากนิดนึงนะคะ
โอ้โห ไม่อยากทาน
ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ <laughs> ก็มีลูกค้าที่ทานปลาหมึกเส้นกับแฮมเบอร์เกอร์แยกกันด้วยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
คือถึงมันจะอร่อยมากก็มันทานลำบากไปนิดนะคะ
<laughs> นั่นสินะคะ
ถึงแม้จะทานยากแต่รับรองว่าทานแล้วต้องติดใจค่ะ
อ๋อ
เบอร์เกอร์แบบใหม่ล่าสุดทุกคนไปลองทานกันให้ได้นะคะ เอาละค่ะ ถ้างั้นเตรียมพบกับร้านที่ไม่เคยออกรายการทีวีที่ไหนมาก่อน ซึ่งเป็นร้านที่นักแสดงสาวหลงรักในรสชาติด้วยล่ะค่ะ รายการท่องเที่ยวแบบชิลๆในฮอกไกโด เรามาที่โอนุมะกันค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีฝนตกนิดหน่อย แต่ฝนในหน้าร้อนทำให้ชุ่มฉ่ำอย่างบอกไม่ถูกเลย เพราะน้ำช่วยชำระล้างสิ่งสกปรก ต้นไม้ใบไม้จึงดูสดใสมากๆเลยล่ะค่ะ ว้าว เรามากันที่ร้านซึ่งซ่อนอยู่ในป่าลึก และไม่เคยออกรายการทีวีที่ไหนมาก่อน ตอนเข้ามาได้กลิ่นหอมของไม้เลยค่ะ ดูหน้าต่างสิคะบานใหญ่มาก วิวจากหน้าต่างก็สุดยอดมาก ในวันที่อากาศแจ่มใสจะมองเห็นภูเขาโคมะกาทะเคะแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อครับเห็นภูเขาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้อาหารของที่นี่ก็ยังไม่ธรรมดาอีกด้วย
นักแสดงสาวอย่างคุณโคยุกิหรือคุณฮาเซกาวะเคียวโกะและคุณฟุกาซาวะเอริก็มาค่ะ
คุณฮาระซึ่งเป็นเชฟของที่นี่เคยทำงานที่บริษัทจัดเตรียมอาหารในโตเกียวมาก่อนที่จะมาเปิดร้านค่ะ อาหารที่เธอทำสำหรับทีมงานในกองถ่ายก็เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียว จนนักแสดงสาวหลายคนต้องเรียกหาเธอกันเป็นการใหญ่เลยละค่ะ
โอ้อย่างนั้นเหรอครับอืม
ว้าวสุดยอดเลย ผักเพียบเลยนะคะเนี่ย
โอ้น่าทาน
จุดเด่นของมื้อกลางวันที่นี่ก็คือไม่ใช้เนื้อสัตว์เลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่เมนูเพื่อสุขภาพให้ทานเพียบเลยค่ะ มีเมนูที่ทำจากยอดจุนไซ ซึ่งเป็นวัตถุดิบดังของโอนุมะด้วยนะคะ
โอ้ครับ
แถมสไตล์ในการจัดวางก็สวยงามจนรู้เลยว่าทำไมดาราถึงติดใจ
อ๋อ
นี่ก็คืออาหารจานหลัก มองแวบหนึ่งคงนึกว่าเป็นเนื้อสัตว์ใช่ไหมล่ะคะ
อืมอืมใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ
ฮะไม่ใช่เนื้อเหรอ แล้วรสชาติเป็นไงครับ
อืม มันทั้งเหนียวนุ่ม และฉ่ำมากๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่เนื้อเหรอคะ
ค่ะ
นี่มันอะไรคะ
ไม่ใช่เนื้อค่ะ ที่จริงแล้วคือโปรตีนเกษตรนะคะ
โอ้
ค่ะ
เธอนำโปรตีนเกษตรที่ทำเป็นก้อนกลมและมีรูตรงกลางมาทอดกรอบนั่นเองค่ะ รสสัมผัสของมันจะเหนียวนุ่มกว่าเนื้อปกติ จึงนิยมนำไปทำวัตถุดิบในเมนูต้มค่ะ แล้วก็เอามาหมักด้วยขิงและโชยุ ก่อนที่จะนำไปทอดจนกรุบกรอบ ดูด้วยตาแล้วเหมือนเนื้อแต่แคลอรี่ต่ำมากเลยนะคะ รับประทานเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
แบบนี้สาวๆก็ปลื้มเลยนะ
และที่น่าดีใจไปกว่านั้นก็คือ ชาและของหวานที่แถมมานี่ค่ะ วันนี้เป็นชาข้าวกล้องไม่ขัดสีกับพุดดิ้งสไตล์ญี่ปุ่น พุดดิ้งแบบญี่ปุ่นเอ่อต่างจากแบบทั่วไปยังไงบ้างเหรอคะ
คือเราผสมผงโมจิลงในนมวัวนะคะ
อ๋อ
อืมผงโม
เลยต่างจากที่อื่นนะคะ
อ๋อเหรอครับ
จิเหรอคะ
ค่ะ
อืม
เธอบอกว่าใส่ผงโมจิแทนไข่ จนกลายเป็นแบบญี่ปุ่นค่ะ จากนั้นก็นึ่งราวเจ็ดนาทีจนข้น สีขาวสวยมากเลยใช่ไหมคะ จากนั้นก็รอจนเย็นแล้วราดน้ำเชื่อมอันซุก็ทานได้แล้วค่ะ
อ้าว ไม่ใช้ไข่เลยเหรอครับเนี่ย
ไม่ใส่ไข่ค่ะ แต่เนื้อเนียนข้นอร่อยเหมือนกัน
โอ้
อร่อยจังเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รสชาติเหมือนโอเด้งผสมพุดดิ้งเลยค่ะ <laughs> เพราะคุณฮาระทำอาหารด้วยความใส่ใจ
อ๋อครับ
สัมผัสความอ่อนโยนนั้นได้จากอาหารเลยล่ะค่ะ
อาหารที่สื่อถึงคนทำสินะครับแบบนี้
สิ่งที่ทำให้เหล่านักแสดงติดใจต้องเป็นเมนูเพื่อสุขภาพและความอ่อนโยนนี้แน่ๆเลยล่ะค่ะ
อืมครับนี่แหละครับที่เขาบอกว่าอาหารมันสามารถสื่อถึงคนทำได้
ค่ะ
อืมครับ
หน้าร้อนในโอนุมะ วิเศษที่สุดเลยล่ะค่ะ ทั้งธรรมชาติต้นไม้สีเขียวทะเลสาบก็เงียบสงบ แถมยังมีอาหารท้องถิ่นอร่อยๆให้เลือกทาน
อืม
ทุกคนคะฤดูร้อนปีนี้ลองไปเที่ยวโอนุมะดูไหมล่ะคะ
ครับ น่าไปครับ
ฮอกไกโดยังมีเสน่ห์ที่อยากจะอวดชาวญี่ปุ่นและทั่วโลกอีกมากมาย และพบกันกับรายการ Casual Traveling in Hokkaido กันได้ใหม่นะครับ